ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ไทกะเลิงฟาร์มนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับผมอยู่ทางอำเภอโพนนาแก้วครับพี่น้องนะครับจังหวัดสกลนครนะครับอยู่ที่ช.จินตนาฟาร์มนะครับผมกับนะครับผู้หมวดสอนนะครับผมอ่ะผู้หมวดสอนครับแนะนำตัวให้พี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
เราได้รับฟังครับ
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจโทสอนชัยจอมจันทร์ครับรองสารวัตรป้องป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรโพนนาแก้วครับ
นะครับอ่ะนะครับเรียกสั้นๆว่าผู้หมวดสอนนะครับขออนุญาตนะครับเนาะ
ครับผม
สำหรับนะครับผู้หมวดสอนก็เป็นนะครับผมนายตำรวจอยู่ทางโพนนาแก้วนะครับและก็เพื่อนก็มีความชื่นชอบนะครับแล้วก็รักนะครับในการเลี้ยงวัวนะครับเนาะ
ครับผม
รักในการเลี้ยงวัวนะครับมื้อนี้ก็เลยพาเพื่อน พาพี่น้องนะครับไม่พาเพื่อนนะครับพาพี่น้องมามาเยี่ยมชมนะครับคอกวัวฟาร์มวัวของเพื่อนนะครับอยู่ทางโพนาแก้วนะครับแล้วก็สอบถามนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวนะครับรวมไปถึงนะครับเพื่อน ยังรับบริการนะครับผสมนะครับนอกสถานที่พร้อม
ครับสมจริงนอกสถานที่
แม่ อ่านะครับทับจริงนอกสถานที่นะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะพ่อพันธุ์รักประจำคอกเพื่อนนะครับที่ให้บริการพี่บริการน้องอยู่ทางนี้นะครับเนาะเอาสำหรับตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ครับ ชื่อเจ้าคุณแผนครับ
เจ้าขุนแผนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นสายพันธุ์อะไรครับ
ครับ เป็นลูก ซี วาย ศูนย์หนึ่งห้าครับ
เป็นลูก ซี วาย ศูนย์ หนึ่ง ห้า
เป็นวัว อี ที ครับแม่พารากอนครับ
เป็นวัวอีที แม่เป็น
พารากอนครับ
พารากอนนะครับเนาะเป็นวัว
ครับ
อี ที ครับพี่น้องนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นพ่อพันธุ์ที่หมวดสอนนะครับให้บริการพี่น้องเขาอยู่ณตอนนี้นะครับสูงหลายไปได้ครับผม
สูงร้อยหกสิบแปดครับ
ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดอายุงัวได้ครับ
อายุวัวสามปีครึ่งครับ
สามปีหกเดือน
ครับผม
ครับประมาณสามปีหกเดือนพี่น้องนะครับเอาผลงานเด้นะครับ
ผลงานก็
ทับมาจากโตแล้ว
ทับมาร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบสี่ตัวแล้วครับ
ทับมาผสมมานะครับหนึ่งร้อยหกสิบสี่ตัวนะครับข้อมูลคร่าวๆนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับบวกลบ
แล้วก็มีผลงานให้ดูด้วยครับ
อ่านะครับ ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสี่ตัวเอาเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นชี้เบิกผลงานนะครับล่าสุดเลยอยู่ในคอกเพิ่นเนี่ย
ครับเพิ่งได้สามมื้อที่สามมื้อนี้
นะครับ อ๋อได้มือสามมือนี่เป็นตัวเมียนะครับเนาะ
ครับผม
เอาให้เบิ่งครับพี่น้องนะครับเป็นตัวเมียแม่เป็นลูกกระทบเนาะ
ครับ
แม่เป็นลูกกระทบครับนี่ผลงานนะครับได้ตัวเมียพร้อมนะครับได้เครื่องดำหูดำพร้อมครบสุดเลยพี่น้องนะครับผลงานออกมาค่อนข้างที่จะดีนะครับแข้งขายาวโยกดีพี่น้องนะครับ อ่านะครับ สาวน้อยสาวน้อยนี่คือผลงานของเจ้าคุณแผนเนาะ
ครับ
เอาโอเคนะครับให้เห็นผลงานกันสดๆเลยพี่น้องจ้าจ้าเพิ่งคลอดพร้อม นะครับ
ครับ
เอาเดี๋ยวพามาเบิกช่วงท้ายมัน ครับ เอา ช่วงท้ายใหญ่ๆพี่น้องนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนนะครับ
ทรงใหญ่ๆไข่ดำๆครับ
เออไข่ดำพี่น้อง นี่เบิ่งแข้งเบิ่งขามัน
ครับขอบปีกดำหมดครับ
ครบนะ สำหรับตัวนี้ ค่อนข้างที่จะหล่อพี่น้องนะครับค่อนข้างที่จะหล่อนะครับเหมาะกับการเป็นพ่อพันธุ์นะครับเนาะ นี่ นะครับแสดงว่าเป็นที่นิยม
แต่ว่า ครับ
พอสมควรนะครับเพราะว่าได้ผสมมาร้อยหกสิบกว่าตัวแล้วพี่น้อง นะครับ
บ่ได้อ่านหัวอาหารหลายเพราะว่าต้องคุมน้ำหนักครับ
อืมนะครับบริอัดหัวหารแล้วคูณน้ำหนักมันย่านมันอ้วนเกินไป
ครับ
นะครับ สีก็เข้มพี่น้องค่อนข้างที่จะเข้ม นะครับ รูปรอครับพี่น้องนะครับ คอโค้งคอขาคลิปหูดำมดนะครับเนาะ
ครับ
ไข่ดำๆพี่น้องเอานะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวต่อไปครับผม พอนี้พ่อพันธุ์ชาโลเล่พร้อม
เอาตัวเอาตัวนี้ก่อนนะไล่มามัน
นะครับไว้ให้บริการ เอาตัวนี้บ่เอาบามันก่อนเนาะ
ครับ
อ้าวสำหรับตัวนี้
ตัวนี้
ซื้อว่าไดครับ
ชื่อเจ้าขุนพล
ตัวนี้เจ้าขุนพลนะครับอายุงัวได้ครับ
อายุวัวสองปีหกเดือน
สองปีหกเดือนจะมาเป็นพ่อ
ครับ พ่อพันธุ์ในอนาคตครับ
ในอนาคตนะเป็นตัวสำรองจากตัวนั่น
ครับ
นะครับไม่แน่นะครับผม ถ้ามัน อายุมันได้นะได้กับพร้อมกันแหละอยู่ที่ให้พี่น้องเลือกว่ามักตัวใด
เพราะว่า ครับ เพราะว่าอนาคตตัวนั้นมันจะใหญ่
ครับ
ครับแล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นรอยกลางๆ
อืม
มันจะไม่ใหญ่มาก
ครับผม
ครับเอาไว้แบบ
อันนี้เป็นลูกตัวไหนฮะ
ลูกอ่าดีบีทับสั้นสไตล์หนึ่งทับสองหนึ่งหนึ่งครับ
อ่าดีบีเท้าท่านสไตล์แม่เลยครับ
แม่ก็เป็นแม่อ่าเลือดร้อยครับ
แม่เลือดร้อย
ครับผม
อ่าเป็นแม่เลือดร้อยเฮานี่เนาะ
ครับ
โมเมนต์อีทีเนาะตัวนี้
บอกครับอันนี้เป็นอันวัวไอ ผสมจริงครับวัว
อ้าวนะครับ ตัวนี้นะครับ
วัวอุ้มท้องจริงครับ
อุ้มท้องจริง ตอนนี้ได้สูงเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้สูงร้อยห้าสิบสี่ครับ
ร้อยห้าสิบสี่เนาะ
ครับผม
ยังเป็นงัวน้อยอยู่พี่น้อง นะครับ ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์สำรองในอนาคต นะครับหรือหลักก็โบแน่แหละครับ <laughs> นะครับ
ว่าเพิ่นโบสดีอยู่ครับ
เออ เอานะครับกีบหูดำนะคอขาดำนะครับไข่ดำครบเซตคือกันครับตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้ยังอายุยังน้อยอยู่ก็เลยยังไม่ได้เอาออกเนาะ
ครับ
ผสมนะครับอัพ
กำลังกำลังจะฝึกซ้อมอยู่ครับ
กำลังจะซ้อมอยู่นะครับอ่าต้องมีคู่ซ้อมไหมวันนี้
ครับ
<laughs> อ่ะตัวนี้ครับ
ตัวนี้เขาลูก วี แปด ครับ
ตัวนี้ลูก วี แปด พี่น้อง
วี แปด สามสี่ห้าทับเจ็ดครับ
สาม สี่ ห้าทับเจ็ด
มันเป็นเป็นวัววัวเทาในร่างวัวแดงครับ
นะครับ อืมก็คือ วี แปด เป็นงัวเทาเนาะเทาโบ๊ทเนาะ
ครับเทาโบสครับ
แต่แม่มันเป็นงัวแดง
พ่อแม่เป็นวัวแดง
แม่เป็นงัวแดงเลือดร้อยคือกัน
เรียบร้อยครับ
อ่าลูกออกมากะสีออกสีเขาเรียกว่าต้นโตน
ครับ
นะครับ เอาเนี่ยเบิ่งหน้าเบิ่งตา
อ่ามาจากจี เอส Farm
มาจาก จี เอส Farm
เสริมสางโคราชครับ
โคราช
ครับ
ของเฮียซัน
อันนี้หมอแม่นครับ
โบแมน นะครับ เอาโบแมนพี่น้องสำหรับตัวนี้ <laughs> เขาทนหลายๆครับ เอานะครับตัวนี้อายุ
อายุได้ปีสี่เดือนนิดๆครับ
ปีสี่เดือนนิดๆครับสำหรับตัวนี้นะครับเอานะครับเพิ่น
ครับ
หามาเตรียมไว้ ไว้คอยบริการพี่บริการน้องเฮานี่แหละ นะครับ ก็มีตัวนั่นนะครับเนี่ยสามตัวนะครับเอา
ครับ
นะครับในอนาคตก็มักตัวใดก็นะครับ อันนั้นเป็นได้
ครับ
เอามาเบิ่งตัวนี้แบบนี้
เอามาเบิ้งพ่อพันธุ์เล่ครับ
พ่อพันเล่
ครับ ตัวนี้ใช้งานได้แล้วครับผสมไป
ตัวนี้ใช้งาน
ผสมไปสิบกว่าแม่แล้วครับ
อืมตัวนี้เลือดเท่าไหร่ครับ
เลือดเก้าสิบสามครับ
เก้าสิบสามเนาะตัวนี้
ลูกของป้อโปแดครับ
อืมฮึ เลือดเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ใช้งานแล้วเนาะตัวนี้
ครับ ใช้งานแล้วครับ
เอานะครับพ่อพันเล่ก็มีครับพี่น้องนะครับสำหรับใครที่อยากได้ นะครับ นี่อ่ะตัวต่อไป
เลือดเก้าสิบสาม ตัวต่อไป อันนี้เจ้าซันเดย์ครับ
เจ้าซันเดย์
ครับ เลือดเก้าสิบเจ็ด
เลือดเก้าสิบเจ็ดนะครับสำหรับตัวนี้แต่ตัวนี้ยังใช้งานยังไม่ได้บ่
ตอนนี้กำลังกำลังกำลังฝึกหัดอยู่ครับ
กำลังฝึกเนาะ
ครับ
อ่าตัวนี้กำลังฝึก
เพราะว่าเป็นค่อนข้างโครงสร้างใหญ่
อ่าฮะ อ่าเบื้องหน้าเบื้องตาพี่น้องนะครับ ผมว่าเพิ่นจะเอาเห็ดพอพันธุ์ในอนาคตครับเนี่ยนะครับกำลังฝึกมันอยู่เลือดเก้าสิบเจ็ดตัวนี้มาจากไซครับตัวนี้
ตอนนี้มาจากฟาร์มเฮียซันครับ
ฟาร์มเฮียซันสุรินทร์
ครับสุรินทร์ครับ
สุรินทร์เนาะ เอาโอเค
ลูกลูกลูกของปิงครับ
ลูกของปิง
ครับ ถ้าถ้าติดตามฟาร์มของเฮียซันคงจะรู้จักปิงกับ
อืม
เดอะซัน
อืมนะ
ที่แรกว่าจะสั่งจองเดอะซันมันไม่ได้เพื่อนเอาลูกปิงมาให้
อ๋อครับผม <laughs> เอานะครับนี่ก็เตรียมพร้อมให้กับพี่น้องเฮาเพราะว่าทางโซนนครเฮากับเลี้ยงงัวขุนงัวชาโลเล่ค่อนข้างที่จะหลายครับผมนะครับก็ลองติดต่อเพิ่นมาได้อยากได้พ่อพันธุ์นะครับน้ำเชื่ออ่าชาโลเล่นะครับอย่างตัวนี้นะครับที่มาชัดเจนนะครับผมอ่า
ครับ ตัวนี้ก็มาจากฟ้าใสฟาร์ม
ตัวนั้นฟ้าใสฟาร์มนะครับผม
ครับ
เอาตอนนี้ก็โซนทางไหนครับที่ พางัวไปผสมหลับผสมอยู่ตอนนี้
ในเขตอำเภอโพนาแก้วและ อำเภอติดต่อ อย่างเช่นอำเภอเมืองเขตต่ออำเภอเมือง
อืมโคกศรีสุพรรณ
กุสุมานครับ โคกศรีสุพรรณแล้วก็วังยางครับ
อ๋อ โอ้แสดงไปไกลอยู่ครับเนี่ยอ่านะครับอยู่ที่พี่น้องเขาติดต่อเพื่อนมานะครับอยากได้อ่าอยากให้ไปผสมทับโตนะครับ
ครับ
บริการถึงที่นะครับผู้หมวด
บริการถึงที่ครับมีรถ พาไปครับ
อืมนะครับ ก็มีหลายตัวให้เลือกว่าจะเป็นชาโลเล่หรือว่านะครับอ่าบรามัน นะครับ มีใบมีที่มาชัดเจนแต่ละตัวนะครับเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องนะไผ่หมักไผ่สนใจก็ได้ครับอ่ามื้อนี้ผมอยู่ชอจินตนาฟาร์มครับผมอำเภอโพนาแก้วกับผู้หมวดสอนครับผมอ่า ก็หลักๆก็นะครับแวะมาเยี่ยมมายามเพื่อนนะครับซึ่งเพื่อนเป็นลูกค้าอาหารงัวตาซีเคของผมอยู่นะครับ <laughs> เป็นลูกค้าอาหารงัวตาซีเคก็เลยเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มเพื่อนนะครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับก็ว่างๆนะครับก็มา เยี่ยมมาชมกันนะครับเนาะก็เป็นไงครับหลังจากที่สอบถามหลังจากที่ใช้อาหารงัวซีเคครับผลตอบรับมัน
ก็ รู้สึกว่าวัววัวกินดีครับ
วัวกินดี
แล้วก็ อ้วนครับ แล้วก็ให้สีเข้มครับ
สีนี่เข้มนี่
ครับ
ใช่เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
วัวสีเข้มข้นนะครับขนเงาขนงาม
ครับ ครับ
นะครับสำหรับอาหารงัวซีเคแล้วก็อ้วนดี
ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่นก็ ทุกเดือนนะครับที่ไปรับอยู่นะครับอาหารงัว ซี เค ที่ร้านนะครับผมอ่ะฝากพี่น้องไว้สำหรับใครที่สนใจอยากได้อาหารงัว ซี เค กับตอนนี้มีหลายๆพื้นที่ครับพี่น้องนะครับในสกลนครนะครับหรือว่าทางอุดรธานีนะครับก็ลองสอบถามเข้ามาได้ที่เพจของเฮาก็ได้ครับที่ร้านปอรุ่งเรืองพันธ์อาหารวัว ซี เค สกลนครนะครับที่เพจก็ได้หรือว่าโทรมาหาผมได้โดยตรงนะครับหรือว่าคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ของไทกะเลิงฟาร์มก็ได้นะครับสำหรับใครที่หาอยู่เบิ่งหาอยู่อาหารงัว ซี เค นะครับก็ลองนะครับสอบถามเข้ามาได้ว่าผมอยู่อำเภอนี่ร้านไหนขายนะครับบอกว่าจะเป็นจังหวัดอื่นก็ได้ผมสามารถ เดี๋ยวจะหาข้อมูลมาให้นะครับผมสำหรับมื้อนี้กันนะครับขอบคุณครับผู้หมวดสอนนะครับเนาะเอาลืมขอเบอร์เพื่อนครับสำหรับใครที่อยากผสมงัวครับทับโตนะครับบริการถึงที่นะครับเดี๋ยวผมขอเบอร์ไว้ให้นะครับลองติดต่อเพิ่นมาได้เบอร์โทรนะครับผู้หมวดครับ
เบอร์โทรมีสองเบอร์นะครับเบอร์แรกศูนย์ แปด สอง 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 เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่งครับ
ครับอีกเบอร์หนึ่ง
และอีกเบอร์หนึ่งศูนย์ เก้า แปด ห้า แปด สี่ หก ห้า เจ็ด สี่ครับ
ผู้หมวดสอนนะครับช.จินตนาฟาร์มอำเภอโพนาแก้วนะครับรับผสมทับจริงนะครับนอกสถานที่นะครับถึงหน้าคอกหน้าฟาร์มเลยติดต่อเพื่อนมาได้นะครับอยากได้ตัวใดนะครับหรือว่าได้เบอร์เพื่อนไปแล้วขอลงขอไลน์ขอเบิ่งพ่อพันธุ์เนี่ยนะครับจะให้เพื่อนส่งรูปไปให้เบิ่งได้นะครับเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับที่เปิดคอกเปิดฟาร์มให้ผมได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองครับนะสำหรับมื้อนี้ผมลาไปก่อนแล้วขอบคุณสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม